ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เลขคูณก็จะทำย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆทุกวันนะครับ เพื่อให้เรา เรียนรู้โดยชำนาญนะครับ เริ่มกันเลยนะครับหน้า 170 นะครับ 5.7 นะครับ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 1 หลักนะครับ วงเล็บ 4 นะครับ เราเรียนมา 4 ครั้งแล้วนะครับ ข้อ 1 เติมจำนวนตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ ลักษณะเดิมเลยนะครับ ให้นักเรียนท่องสูตรคูณให้ได้ แล้วก็ใส่เลขลงไปนะครับ ก่อนนะครับ พยายามทำข้อที่ได้ก่อนนะครับ ทั้ง 2 หน้าเลยนะครับ อพอทำได้แล้วเนี่ยนะครับ พอทำได้แล้วนักเรียนก็ ค่อนข้างมีความชำนาญนะครับ แล้วก็ท่องสูตรคูณให้ คล่องนะครับ โดยที่ คุณครูเนี่ยถ้าอยู่โรงเรียนคุณครูจะทดสอบนะครับ ทดสอบว่า เช่น แรกๆเนี่ยก็จะให้นักเรียนท่องสูตรคูณปกตินี่แหละ2 1 2 2 2 4 2 3 6จนถึง2 12 24ครับหลังๆก็จะเป็นการถาม 2 7เท่าไหร่2 9เท่าไหร่3คูณ4เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ให้นักเรียน ตอบไวแสดงว่านักเรียนเนี่ยท่องชำนาญแล้ว นะบางคนยังไม่ชำนาญปุ๊บคุณครูถามว่าถาม3คูณ4ได้เท่าไหร่ นักเรียนบางคนก็ต้องไป3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ตอบ12ครับคุณครูอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเรายังไม่ชำนาญนะครับแต่ถ้าคนชำนาญปุ๊บ3คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ ตอบเลย15ครับคุณครูอย่างเงี้ยแสดงว่าชำนาญนะครับ อ่ะ เรามาดูในหน้า 170 นะครับ ข้อที่1นะครับ8คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ8 1 8 8 2 16ครับ9 3 27ครับอย่างเงี้ยเรียกว่าชำนาญแล้วนะครับ9 2 18ครับ2 9ก็18ครับแล้วมันจะมีด้านล่างนะครับที่เป็น ให้คำตอบมานะครับ อันนี้คุณครูอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือให้เอา ตัวคูณนะครับ ตัวคูณไปคูณที่ เอาตัวที่มีเนี่ยไปท่องสูตรคูณ คูณได้กับอะไรแล้วได้คำตอบนั้น ก็ใส่ตัวนั้นลงไปนะครับโอเคครับ ไม่มีอะไรยากวันนี้นะครับครูฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้